เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่ กสทช.กำลังเตรียมเสนอโครงการเน็ตคนละครึ่งเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นการเสนอแนวทางใหม่ที่น่าสนใจและมีความหมายสำคัญต่อสังคมของเราก่อนที่เราจะลงลึกลงเอยลูกศรเข้าไปยังรายละเอียดของโครงการนี้มาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรกันนะ โครงการเน็ตคนละครึ่งมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมีจำนวนมากกว่า สิบสี่ ล้านรายที่มีรายได้น้อยที่เป็นปัญหาในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์กสทช.จึงมุ่งมั่นในการช่วยเหลือกลุ่มนี้โดยเสนอแนวทางใหม่ที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตให้กับประชาชนโดยกำหนดอัตราค่าบริการอินเทอร์เน็ตที่เพียง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนรวมภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งจะให้ผู้ใช้งาน Data ความเร็วสูง สี่สิบ จี บี ต่อเดือนและสามารถใช้งานได้เป็นระยะเวลานาน สาม รอบบิน แต่ที่น่าสนใจคือการเสนอแนวทางนี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆการหารือกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ โอเปอเรเตอร์ มีการต่อรองเอกชนระบุว่าต้องการอัตราค่าบริการที่สูงกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนแต่ทางกสทช.กลับต้องการให้อัตราค่าบริการต่ำกว่านั้นเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย จึงมีการต่อรองและสรุปที่อัตราค่าบริการในโครงการเน็ตคนละครึ่งจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการแข่งขันในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม แต่ที่น่าสงสัยคือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มีปัญหาที่เป็นอุปสรรคคือกลุ่มนี้ยังใช้โทรศัพท์มือถือระบบ สองจี ซึ่งไม่รองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ต ทั้งในด้านความเร็วและความสามารถด้านฟังก์ชันพื้นฐานจึงทำให้ภาครัฐต้องเตรียมหารือกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อพิจารณามาตรการสนับสนุนการเปลี่ยนอุปกรณ์ให้รองรับระบบ สี่จี หรือ ห้าจี นายไตรรัตน์ วิริยศิริกุลกล่าวว่าสาระสำคัญของการพิจารณาวันนี้เป็นการหาแนวทางปรับปรุงการกำกับดูแลอัตราค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งได้บังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่อุตสาหกรรมโทรคมนาคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากการปรับปรุงนี้จึงเป็นการช่วยเหลือผู้บริโภคให้มีทางเลือกในการใช้งานและสอดคล้องกับการใช้งานในปัจจุบัน การปรับปรุงอัตราค่าบริการนี้มีผลต่อการลดค่าใช้จ่ายของผู้ใช้บริการซึ่งจะได้รับค่าใช้บริการที่ถูกลงสำหรับบริการพื้นฐานที่จำเป็นคือการโทรและการใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเคลื่อนที่ซึ่งเข้ามาทดแทนพฤติกรรมการใช้งาน เอส เอ็ม เอส และ เอ็ม เอ็ม เอส ที่เก่าๆแล้ว สำหรับการกำหนดค่าบริการใหม่นี้มาจากการคำนวณรายรับเฉลี่ยต่อเลขหมายต่อเดือนจากบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งเป็นการดูแลผู้บริโภคให้ได้รับประโยชน์มากที่สุด นอกจากนี้กสทช.ยังเสนอแนวทางให้ผู้ให้บริการมีรายการส่งเสริมการขายหลักขั้นเริ่มต้นหรือแพ็กเกจธงฟ้าอย่างน้อย สอง ประเภทคือบริการแบบจ่ายตามการใช้งาน Pay per use และบริการแบบเหมาจ่าย Flat Rate ซึ่งจะช่วยให้ผู้บริโภคมีทางเลือกในการใช้งานและสอดคล้องกับความต้องการของตนเอง การทบทวนโครงสร้างอัตราค่าบริการโทรศัพท์มือถือในครั้งนี้ จึงเป็นการส่งเสริมให้การให้บริการของโทรคมนาคมเกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพ และเป็นเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้บริโภคอย่างแท้จริง แต่ที่น่าสนใจคือการเสนอแนวทางนี้มีผลต่อกลุ่มผู้ให้บริการอย่างไร มีผู้เชื่อว่าการลดค่าบริการจะทำให้การแข่งขันเพิ่มขึ้น และส่งผลต่อการลดคุณภาพบริการอีก ทั้งการลดค่าบริการอาจทำให้ผู้ให้บริการต้องหารือในการลดต้นทุน และความรวดเร็วในการให้บริการทำให้เกิดความกังวลใจในการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด คุณคิดอย่างไรกับการเสนอแนวทางนี้ มันจะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยได้อย่างไร และมันจะส่งผลต่อการแข่งขันในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมอย่างไร มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นของเราเลย